ตัวอย่าง 4.37 นะครับ จงแสดงว่าอนุกรมตัวนี้ลู่ออกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะทดสอบโดย การทดสอบโดยอัตราส่วนนะครับ ดังนั้นผมก็ให้ตรงนี้ UK นะครับ คือลำดับที่ทำให้เกิดอนุกรมนี้นั่นก็คือลำดับ k ยกกำลัง k ส่วนด้วย k fact นะครับ ให้ กำหนดให้เป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นผมก็จะได้ rho นะครับ มีค่าเท่ากับลิมิตให้ k ไปที่ infinity ของ uk บวก1ส่วน uk นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตให้ k ไปที่ infinity uk บวก1ก็คือเอาตัวนี้มาแล้วก็แทน k ทุกตัวเป็น k บวก1นะครับ ดังนั้นผมก็จะได้ k บวก1ยกกำลัง k บวก1ส่วนด้วย k บวก1 fact นะครับ ส่วน uk ก็ลอกตัวนี้มาเลยนะครับ k ยกกำลัง k ส่วนด้วย k fact ดังนั้นตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับลิมิตนะครับของไอ้ตัวนี้ คือ k บวก1ยกกำลัง k บวก1ส่วนด้วย k บวก1 fact นะครับแล้วก็คูณ k fact ส่วนด้วย k ยกกำลัง k นะครับ จัดเทอมนิดนึงนะครับเราก็จะได้เป็นลิมิตนะครับ ผมเอา2ก้อนนี้มาอยู่ด้วยกันก็จะได้เป็น k บวก1ยกกำลัง k บวก1ส่วนด้วย k ยกกำลัง k นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาอยู่ด้วยกัน ก็คือ k fact นะครับหารด้วย k บวก1 fact ได้เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ สังเกตว่านะครับอันนี้เป็น k fact อันนี้เป็น k บวก1 fact นะครับตัว k fact ก็คือ1คูณ2คูณ3คูณ4ไปเรื่อยๆจนถึง k ตัวนี้ก็คือ1คูณ2คูณ3คูณ4ไปเรื่อยๆจนถึง k บวก1นะครับ ดังนั้นเทอมนี้ผมเอาไว้ที่เดิมก่อน ก็จะได้ลิมิตนี้นะครับเทอมแรกเอาไว้ที่เดิมก่อนเดี๋ยวค่อยคิดนะครับ ที่ตัวข้างหลังก่อนนะ ตัวนี้นะครับจะได้เป็น1คูณ2คูณ3คูณไปเรื่อยๆจนถึง k นะครับ ส่วนตัวนี้จะได้เป็น1คูณ2คูณ3คูณไปเรื่อยๆจนถึง k แล้วก็คูณ k ลบ1ด้วยนะครับk บวก1ด้วยนะ พอได้แบบนี้สังเกตว่า1หาร1 2หาร2 3หาร3นะครับ4หาร4ได้1 5หาร5ได้1 k หาร k ก็ได้1สุดท้ายก็จะเหลือตัวนี้มานะครับ1ตัว ก็จะได้เป็นลิมิตนะครับ ของ k บวก1ยกกำลัง k บวก1นะครับส่วนด้วย k ยกกำลัง k แล้วก็คูณ k บวก1นะครับ คูณ k บวก1ทีนี้ก็จะได้ลิมิตนะครับลิมิต k บวก1ยกกำลัง k คูณด้วย k บวก1ส่วนด้วยตัวข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ k ยกกำลัง k แล้วก็คูณด้วย k บวก1ไอตัวนี้แยกมาจากเทอมแรก มันยกกำลัง k บวก1อยู่ใช่ไหมแยกออกมาตัวหนึ่งยกกำลัง k บวก1ก็กลายเป็นยกกำลัง k นะครับ ทีนี้2ตัวนี้หารกันได้1นะดังนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นลิมิตนะครับ k บวก1ส่วน k ยกกำลัง k เลขชี้กำลังเหมือนกันนะครับให้เอาฐานมารวมกัน ฐานในที่นี้หารกันอยู่ก็จะได้เป็นฐานตัวนี้หารกันแล้วก็ยกกำลัง k นะครับ ลิมิตตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับค่อนข้างหายากนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับในการคำนวณค่าลิมิตตัวนี้ นะ ซึ่งจริงๆแล้ว เดี๋ยวจะแสดงวิธีหาให้ดูทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมเขียนไปก่อนเลยนะว่าลิมิตตัวนี้นะครับ ถ้า k ไปที่ infinity นี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ1บวกเศษ1ส่วน k แล้วก็ยกกำลัง k นะครับ ถ้าหาได้ถูกต้องนะครับท้ายที่สุดจะมีค่าเท่ากับ e ซึ่ง e ตัวนี้มีค่าเท่ากับ2กว่าๆนะครับมีค่าเท่ากับ2กว่าๆนั่นก็คือมากกว่า1ดังนั้นนะครับดังนั้น ก็สรุปได้ว่า อนุกรมนี้ คืออนุกรม k ยกกำลัง k ส่วน k fac นะครับ ตั้งแต่1ถึง infinity ตัวนี้ลู่ออกนะครับ ทีนี้ในห้องสอบต้องแสดงด้วยนะครับต้องแสดงด้วยนะว่าลิมิตเนี้ยทำไมมันมีค่าเท่ากับ e นะครับ วิธีการแสดงตัวนี้ ก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะแสดงให้ดู ลิมิตตัวนี้ทำไมมีค่าเท่ากับ e เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ จะแสดงว่าลิมิตเนี้ยนะครับ1บวกเศษ1ส่วน k ยกกำลัง k ทำไมถึงมีค่าเท่ากับ e นะ ตัวนี้นะครับ วิธีการทำนะครับเดี๋ยวจะต้องมีใช้กฎของโลปิตาลด้วย นะ <laughs> ครับ ตอนนี้เราต้องการหาค่าต้องการหาลิมิตของลำดับนี้นะครับ ผมให้ f(x) นะครับเท่ากับ1บวกเศษ1ส่วน x ยกกำลัง x นะครับก็คือนิยามให้ล้อกันกับตัวนี้ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวถ้าต้องใช้กฎของโลปิตาลจะได้ทำได้ไม่ยากนะครับ พอได้ตัวนี้มาแล้วนะครับก็ take ln ทั้งสองข้างของสมการจริงๆตัวนี้เคยเรียนกันมาแล้วนะครับในแคล1ใช่ไหม เนี่ยอันนี้มันจะกลายเป็นรูป indeterminate สักตัวหนึ่งนะครับ Take ln ทั้งสองข้างของสมการนะครับดังนั้นจากสมบัติของฟังก์ชัน log x ตัวนี้เอามาไว้ข้างหน้าได้ ดังนั้น ln f(x) นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ x ln 1บวกเศษ1ส่วน x นะครับ ตัวนี้ถ้าผมต้องการหาลิมิตให้ x ไปที่ infinity นะครับ ให้ x ไปที่ infinity ดังนั้นผมก็จะได้ลิมิต ของ ln f(x) นะครับเท่ากับลิมิต x ไปที่ infinity ของ x คูณด้วย ln 1บวกเศษ1ส่วน x นะครับ สังเกตให้ดีนะครับจะเห็นว่าอันนี้อยู่ในรูป indeterminate แล้ว นะอยู่ในรูป indeterminate infinity คูณ0นะครับ มันเป็นยังไง infinity คูณ0ก็ x ตัวนี้ ถ้าให้ไปที่ infinity มันกลายเป็น infinity ใช่ไหม ส่วน ln นี้นะครับถ้าให้ x ไปที่ infinity ตัวนี้จะกลายเป็น0ดังนั้นทั้งหมดนี้จะกลายเป็น1และ ln 1มีค่าเท่ากับ0นะครับ เห็นไหม เลยได้ตัวนี้อยู่ในรูป indeterminate infinity คูณ0นะครับ ซึ่งเคยเรียนมาแล้วในแคล1นะ pattern infinity คูณ0นะครับ วิธีการนะก็คือต้องจัดเทอมนะจัดเทอม เอา x ตัวนี้ กลายไปเป็นตัวส่วนแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนซะนะครับ ดังนั้นตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ ln 1บวกเศษ1ส่วน x นะครับส่วนด้วย1ส่วน x นะ ต้องจัดเทอมแบบนี้ก่อนนะครับเพื่ออะไร เพื่อให้ตัวนี้อยู่ในรูป indeterminate ที่สามารถใช้กฎของโลปิตาลได้นะครับ พอทำแบบนี้แล้วไอ้ตัวนี้จะอยู่ในรูป indeterminate 0ส่วน0พอดีเลยเห็นไหม take limit ให้ x ไปที่ infinity ไอ้ตัวนี้ก็ได้0ไอ้ตัวนี้ก็ได้0เห็นไหม ก็สามารถใช้กฎของโลปิตาลได้แล้วนะครับ กฎของโลปิตาลนะครับ ลิมิตของฟังก์ชันที่หารกันอยู่แบบนี้ถ้าอยู่ในรูป indeterminate 0ส่วน0มันจะมีค่าเท่ากับลิมิตของอนุพันธ์ตัวบนหารด้วยอนุพันธ์ตัวล่างนะครับ อนุพันธ์ของตัวนี้มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน1บวก1ส่วน x คูณด้วยอนุพันธ์ของไอตัวไส้ก็คือตัวนี้นะครับอนุพันธ์ของ1บวกเศษ1ส่วน x อนุพันธ์ตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับลบเศษ1ส่วน x ยกกำลัง2 diff ตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับจะได้คำนวณต่อได้ดังนั้นตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับลิมิตนะครับ ของเศษ1ส่วน1บวกเศษ1ส่วน x นะครับและตัวนี้ diff ออกมา diff 1ได้0 diff ตัวนี้ก็จะได้ลบเศษ1ส่วน x กำลัง2นะครับ เหมือนตัวข้างล่างเลยตัวข้างล่างก็เป็นลบเศษ1ส่วน x กำลัง2เหมือนกันนะครับ ดังนั้น2ตัวนี้หารกันได้1นะครับ ท้ายที่สุดก็จะเหลือเป็นลิมิตนะครับให้ x ไปที่ infinity ของ1ส่วน1บวกเศษ1ส่วน x นะครับ ตัวนี้ take limit ออกมานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน1บวก0ก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับ แสดงว่า ลิมิตของ ln fx มีค่าเท่ากับ1นะครับดังนั้นนะครับดังนั้น นะครับ เราก็จะได้ลิมิตนะครับ f(x) ให้ x ไปที่ infinity ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับลิมิตนะครับให้ x ไปที่ infinity ของ e ยกกำลัง ln fx นะครับ สองตัวนี้เท่ากันนะจากสมบัติของฟังก์ชัน exponential แล้วก็ logarithm นะครับ และฟังก์ชัน e เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องดังนั้นลิมิตเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้ ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง ลิมิต x ไปที่ infinity ของ ln fx นะครับ และลิมิตของ ln fx เนี่ยเราหาไว้แล้วมีค่าเท่ากับ1ดังนั้นตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง1นั่นก็คือมีค่าเท่ากับ e นั่นเองนะครับ เห็นไหมดังนั้นเราก็เลยได้ ลิมิตตัวนี้มีค่าเท่ากับ e นะครับ สรุปนิดนึงท้ายที่สุดนะครับดังนั้น นะครับ ดังนั้น ไอตัว ลิมิตนะครับลิมิต1บวกเศษ1ส่วน k ยกกำลัง k ถ้าให้ k ไปที่ infinity ตัวนี้จึงมีค่าเท่ากับ e นะครับ